คุณไม่ควรติดต่อหาผมมาอีก หมายความว่าไง รหัสอะไร นี่ ผอ.แบงค์เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมทำท่าทางน่ากลัวจัง ขอโทษด้วยนะ พอดีผมเพิ่งได้รับการติดต่อมาจากอนาคตน่ะ ผอ.แบงค์ดูไม่ค่อยอยากจะติดต่อกับพวกเขานะ เพราะการที่เราเข้าไปแทรกแซงเวลาจะทำให้เกิดเรื่องไม่คาดคิด อย่างนี้นี่เอง แต่อย่างน้อยพวกเขาก็เป็นพันธมิตรกับเราแล้วนะ พวกเขาติดต่อทำไมหรอ พวกเขา บอกว่าจะส่งรหัส แต่การขนส่งข้อมูลข้ามเวลามันเกิดปัญหานิดหน่อย ทำให้คลื่นกระจายเสียงที่ส่งรหัสกระจัดกระจายไปหมด มันเป็นคลื่นเสียงพิเศษที่มีเด็กเท่านั้นที่จะได้ยิน ขนาดผมยังต้องใช้เครื่องช่วยฟังเลย จะทำให้ยุ่งยากทำไมเนี่ย ผมว่าจะลองติดต่อทางนั้นไปอีกที ฝากคุณรวบรวมรหัสด้วย โอเค ตอนทำ quest อย่าลืมจำรหัสโน้ตด้วยนะ ไปเลยกันเลย เสียงอะไรอ่ะ ปวดหัวจัง นานะเป็นอะไรหรือเปล่า หูหนูได้ยินเสียงดีกว่าคนปกติ นะ หนูได้ยินเสียงมีเลโด ฮานาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหม ได้ยินค่ะ ได้ยินว่าอะไร รู้สึกว่าจะเป็นเลค่ะ มี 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 ฮัมเพลงอะไรอยู่หรอ อาเคโนะ เพลงที่บังเอิญได้ยิน มานี้โดดเรียนมาที่นี่อีกแล้วหรอ แฮ่แฮ่ว่าแต่พี่ได้ยินเสียงไหมคะ มันพุ่งเข้าหัวหนูเลย เลเลเล หนูจำได้แค่นี้ โอเค ไปถนนข้าวสารกัน ไปหาน้องชูใจกันมา ชูใจเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินค่ะ น่าจะเสียงมี โอเค คนสุดท้ายอยู่ที่ร้านขายสินค้า VIP เนาะ ต้องตานั่นเอง มา ต้องตาได้ยินเสียงซองซอน โอเค ขอบใจนะต้องตา เราก็ ครบแล้ว เราก็มาหาผอ.แบงก์กันเพื่อจะบอกรหัสกับเขา ซึ่งใครจำได้บ้าง <laughs> รู้สึกว่าเด็กๆทุกคนจะได้ยินเสียงเป็นโน้ตดนตรีกันน่ะ งั้นมาเริ่มกันเลย อันแรกก็มีเลโด เลมีมีมี แล้วก็เลเลเล มีซอนซอน เย้ผ่านแล้วอู้ฉันจำแม่น โอเคเราก็ได้กรอบรูปเรียบร้อย ของใหม่ก็ต้องรีบใส่มา มันชื่อไอเทมว่า กรอบโปรไฟล์แฮกเกอร์ ปิ๊บปิ๊บ <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย จบเลย